แกดูสิกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มากแม่ โอ้โห ตาฉ่ำๆเลยทีเดียว มากินแล้วนะกับร้านนี้เลยชาบูเถ้าแก่น้อยรอบนึงวันนี้มากินอีกรอบนึงนี่เขามีกุ้งย่างแม่น้ำให้ด้วยนะสั่งกลับบ้านได้เดี๋ยวดูสิเนี่ยฉันต้องมานั่งดูคนเขารักกันเนี่ย เมื่อไหร่ฉันจะมีบ้างน้ำจิ้มนี่อร่อยอยู่นะแบบว่าคล้ายๆกับตี๋น้อยแหละแล้วก็มีซีฟู้ดให้ด้วยมีโซนขนมหวานให้ด้วยนะแกนะฮะแล้วก็มีเป็นโซนของทอดนะฮะมีเกี๊ยวนะครับมีเฟรนช์ฟรายนะครับร้อนๆเลยเขาทอดใหม่ๆเลยนะแล้วก็มีเป็นถาดเอาไว้ใส่กระเทียมแล้วก็พวกซอสต่างๆเพิ่มเติมแล้วก็มีเป็นโซนน้ำผลไม้ และก็แกมีทั้งเป๊ปซี่มีทั้งโค้กด้วยไม่เคยเห็นมาก่อนที่นี่จัดทุกยี่ห้อเลยฮะนะฮะของเริ่มมาเสิร์ฟแล้วนะแกหมูไม้ไผ่เขาอร่อยอยู่นะแกก็สั่งพวกเนื้อพวกสิ่งที่อยู่ในโปรโมชั่นนะฮะ แกแล้วดูสิกุ้งเนี่ยเห็นไหมแกตัวใหญ่มากแก จุกๆเลยนะเขามีกุ้งขาวแกะไม่ด้วยไม่ต้องแกะให้เมื่อยมือเลยทีเดียวแล้วก็เป็นหมูสามชั้นสันคอสไลด์นะคะแล้วก็มีเป็นปลาดอลลี่ด้วยนะแล้วก็มีส่วนของเนื้อด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะเพราะไม่ได้กินนะแล้วก็มีปลาเก๋าด้วยนะครับผมข้าวผัดเขาก็อร่อยดีกำลังดีเลยทีเดียวนะฮะในนี้เราสั่งมาเป็นตัวน้ำใสกับน้ำดำเขามีน้ำต้มยำด้วยนะมีทั้งหมด3น้ำด้วยกันนะแกจิกผักใส่ไปก่อนจะได้หวานๆฉ่ำๆนะฮะหวานเหมือนความรักของเราสองคนเนาะของเขานะไม่ใช่ของเรานี่ชีสม้วนๆได้เลยนะครับน้ำจิ้มแซ่บนัวๆกำลังดีเลยแกตบท้ายด้วยของหวานใครสนใจก็มาแวะได้นะครับร้านนี้เขาปิดตี 2นะแกมาเลย